เอาแล้วไงชิบหาย
เออต้องขอเห็นแล้วเห็นแล้วมอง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 แล้วเห็นแล้ว
มาหาตีนว่ะ
พี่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 เยอะไปเยอะเลยมึงไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปพี่
ล้มไปหนึ่ง
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องไม่ต้องออกไป
ถอยเข้าวงก่อน
เอาโดนล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตรงก่อนไม่หมดตรง
ลงไหนลงไหน
มาร์กเลยมาร์กเลย
ตรงไหนดิ
ริเวอร์พอร์ตริเวอร์พอร์ต
ท่าน้ำ
ริเวอร์พอร์ตตรงไหนวะ
เรพอร์ตอยู่ไหนวะ เรพอร์ต
ริเวียพอร์ตใกล้ๆกับเกร
นี่ข้างล่างเหรอ ตำรวจแล้วตำรวจแล้ว
โอ้ยอย่าลงไปเถอะเขาลงไปหมดแล้วมั้งวันเนี้ย
ใช่ลงไปหมดแล้ว
ใช่ไงลงหมดแล้ว
เอ้าจะลงเลยเหรอ
ฮะ
เอ้า
ใครบอก
เอาจะไปลง
ไม่รู้แล้ว
ลง
ไหนเล่า
เบอร์สองบอกให้ลงก็ลงเลยแหละ
จากแล้ว โอ้
อากิล่าเราจะทำดีที่สุด
ไม่ประสานงานกันดีๆเลย
บัดซบบัดซบบัดซบที่สุด
ก็ไม่ตามกันนะ
เจอโอเมก้าแล้วโอเคได้ปืนแล้วก็ดีดิ
เจอหน้าเต็มๆสุดยอด
มึงกี่มาห้องโอ้ยบักเบลเอ้ยเอาแย่งปืนแย่งห้องกันอีกโอ้
มึงอย่างของมึงหน่อยพี่
บ้านนี้ ไม่ตั้งบักลายหลังบักข้ามึงมันแย่งบ้านกูได้ยังไงเนี่ย
เขามันเรียกว่ากู
โอ้
ใจเย็น
ตรงนี้เงียบกิ๊บ
เราจะเก็บตัวก่อนไปเจอกันใช่ไหม จะได้รู้จัก
เงียบกิ๊บ
ใช่อย่าตายก่อนเลยแล้วกันหน้าบอกเราเนี่ย
เสียหน้า
เย้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ บอทป่ะบอทป่ะบอทป่ะ
บอทบอทบอท
บัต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 ปรัดบัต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 ปรัด
บอทนะ บอทนะ
มาเป็นจังหวะเลย
โอ้ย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 บัตบัตโอ้ย
เฮ้ย บอทบอท
เงยตื่นเบิด
บอทผู้ฉี่บอทผู้ฉี่ บอทผู้ฉี่ไอ้สัส
บัตบัตบัต
เดี๋ยว
โอ้ยยิงกันจุเกี้ยวไปเจ้าไปเจ้าจุเกี้ยวไปเจ้าเลยวะ
บอทแม่มึงอย่างวันยิงกูเกือบตาย
โอ้ยอันนี้บ่แม่นบอสตัวนี้ที่กูยิงมันตายนี่
เอ้ยมีใคร
โอ้ย
อยากได้สโคปสามจีได้บอ
ยิงไม่ได้หรอก
พี่ขอในติเกลเอาแหกขาไปแล้ว
แหกคาไปแล้วยังเนี่ย
แหกแล้ว
แค่ค่าเท่าใจ
แหกแล้ว ยิงใส่ผมด้วยยิงใส่ผมด้วยพี่อ้ำยิงใส่ผมด้วย
ขออะไรไหม
เอองั้นแหละ เฮ้ย ยังอ่ะ
สวยสวย
โคตรเยี่ยมเลย สุดยอดแม่ไม่ใช่สอน
เฮ้ยขโมยขโมยเออไม่ต้องเสาเสาเสา
บักฮากินหัวมึงเอ้ย มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
แหกขาไปแล้วเหรอคนแรกเลยเหรอ
แหกขาไปแล้ว
ไปแล้ว
เออเหมือนเขาจะอ่อยให้เราน่ะ
เขาจะเปลี่ยนชื่อกันอยู่นะอีกคนไอชื่อขอเรียคือจะเอาเยโหด
ทำไมไม่เอาคำว่าขอบายด้วย
ใครแม่งสรรหาตั้งชื่อไว้
สรรหากันตั้งซื้อได้
ไอขอเลียไอขอเลียมันจะตั้งเป็นอาเยโหดไอแหกขาเราก็จะเหมือนโกด
ตายเฮียหลีไปเลย
เออ
หลีโกดหลี
โอ้เสื้อทำไมไม่เอาชื่อแบบตรงๆไปเลยไม่ต้องมาเลี้ยวอะไรวะ
นั่นดิ
ไม่ได้มันตีลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ความอับ <laughs>
<laughs>
บางคนตั้งชื่อแบบตรงๆนี่ก็คือแบบตั้งได้นะแต่ไอ้แกล้งบ้านแกล้งบ้านแกล้งบ้านแบบตัวเต็มๆทำไมมันไม่ได้วะ
ไม่แกล้งบ้าน
แก๊งบาย <laughs> ออกเนอร์เลยนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
<laughs> ว่าไลซ้ายดี ไปทางไหนดี
มายงชีส
ทางไหนก็ได้ขอให้มีผีแบกอยู่อะ
อ่าชื่นใจ
มีแม็กเด้อ
I have sniper rifle.
ยังไงแหกขาแหก
นี่ไง
ไป
ขาได้กลับมาเข้าสู่ สนามรบแล้วเนี่ย
I have SMG mag.
ขอ
<laughs>
สวย
เรียอะไรนะ
จะได้ไม่ต้องแบบมาบอกว่าอ่อยทีหลังประมาณเนี้ยไม่ชอบไม่ชอบ
มีรถมามีรถมา
ไหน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 
หน้าเราเลย นี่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 
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อุ้ย
ไหนวะ
ได้เหรอได้เหรอ
มาดิเร็ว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 
กำลังไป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 
ตายสองตัว
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วอีกตัวนึง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สามตัว
ได้บ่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 
ตายตายตาย ตายหมดตายหมด เยี่ยมผมขอตัวนี้โอ้เยี่ยมเลยพี่อาร์มสาย support โอ้คักอีหลีวะ
โอ้เป็นจะแสบร้ายของ
นาริกาโตกุเซมัสตะ
ญี่ปุ่นกลับมาเว้ย
ยาอิซุอิซิ
ซูซิ
เฮ้ยตาย
อิซูบิซิ
ดูสิ
มีตัวมีตัววิ่งมีตัววิ่งมีตัววิ่ง
<laughs> อะไร ไหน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 
คนดูบอท
สวย นอนไปเลย
โอ้มันบอทตัวเนี่ย
เป็นไงล่ะ
โอ้มันมีคนฟาร์มไปแล้วตัวนะ ยิงโดนหัวกูเด้อบ่ได้ได้เดี๋ยวแฮงบ่มีหมวกไอ้สามอยู่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด กูว่ามีอย่างไรกูขาวจนพุ้นเนี่ยเกาะกูเนี่ย
เราต้องกลับออกไป กลับที่เดิมหามึง
ไปเร็ว
กูจะตายคนแรกไม่ได้นะ
ไม่ให้ตายหรอกนะคอยดู
เห็นหน้าเขาเห็นหน้า
จะตายนะ
มีพี่อาร์มอยู่ข้างๆไม่ต้องกลัวสาย support ได้นะ
โอ้ย
อยากได้คอฮิวมากเลย
คอซองเหรอ
ได้คอโซเซนเซอร์มากเลย
อันนั้นมาครัวซอง
อ๋อ เอาจะไปอันนี้บ่เดี๋ยวหามังไปกันตรงนี้บ่
สูงมันแรงเร็วเธอสูงมูมีรองเท้าน้ำสูงเนาะหาขวาสูเอ้
เอาบ่มีหยังเลยติดูดิ
ย บัว
เอาชิบหาย airdrop ตกอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆอีกศูนย์รวมตีนดูคนดีๆนะ
เก็บขาวด้วย
เจอคนเจอคน เฮ้ยมีคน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 
ตรงไหนที่ใด
ไม่ใช่ไง ก็ระแวงอยู่หน่อย
อยู่ไอ้145เครื่องบ้านเครื่องบ้าน
เจอละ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  เข้าไปในโกดังละ ซุ่มไว้ซุ่มไว้ซุ่มไว้
โอเคพอ เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
มีกี่คนมีกี่คน
ลำบึง
ไปบ้านแล้วเขาไปบ้านแล้วเขาไป131แล้วบ้านแล้ว131
ยิงกันอยู่นะ
มันน่าจะยิงมันน่าจะยิงบอทเจอละ เงย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
เห็นคนเดียวอ่ะเอ้ยเห็นสองคนสองคน
นู่นละ
โดนไปหนึ่ง
ถ้าโซนี่
ไอ้โดนดึงออก
อุ้ยติด
ก็ไต่เหี้ย
เสาโคงแม่งเอ้ยบ่ซันจะโดนหัวเต็มเต็ม อุ้ย
ตายบ่ตายบ่ลมบ่ลมบ่
โดนไล่หนึ่ง
เอาให้แตกเอาให้แตก
โอ้ย
ให้บนมันให้บนมันให้บนมันให้หรอ
โดนหนึ่ง แตก เขาบวกให้แน่เขาบวกให้แน่ตัวนึงแต่เดี๋ยวกูไปบวกเอง
เหลืออีกหนึ่ง
ยิงซ้ำให้แน่เด้อ
อยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชุบลบชุบแล้ว
เอาแล้วไงชิบหาย
เออเจ้าของเห็นแล้วเห็นแล้วมอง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 แล้วเห็นแล้ว
มาหาตีนว่ะ
พี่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 เยอะเยอะมึงไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปพี่
ล้มไปหนึ่ง
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องไม่ต้องออกไป ไม่ต้องเข้าไปกูอยู่นี่กูอยู่นี่ไปข้างล่างพี่พี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างสองตัวพี่
โอเคโอเคจับไปจับไป ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ขึ้นแล้ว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 
โอ้ยตีตีเขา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 
ไหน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 ตายยังตายยัง
ระวังระวังระวัง
ลงเฉยลงเฉย
ตีใหม่
มีคน
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
มาแล้วตีใหม่มาแล้ว
ล้มหนึ่ง เอาแหกขาล้อเอาตายตายแหกคอล้อเอาแหก
โอเคตายแล้ว
แหกขาล้อมาแล้ว
ขาล้อตาย อีกคนนึง
สวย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 
แหกแล้วแหกแล้วแหกแล้ว
เจอละ
นอนหนึ่งนอนหนึ่งนอนหนึ่งอีกคนนึงตัวนี้นอนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ขอเลียตาย
พี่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 ตัวนี้ตัวนึงพี่ไปซ้ำหนึ่งด้วยพี่
ตาย
พี่ไปซ้ำหนึ่งพี่ซ้ำหนึ่งด้วยซ้ำหนึ่งด้วย
เฮ้ยข้างหลังก็มาหลังก็มา
หลังเข้าเหรอ
ไปซ้ำไปซ้ำหมุนนี่หมุนนี่ไปซ้ำหมุนนี่ลงลง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มองไหนเดี๋ยว
ตัวที่กูบอกอะ ตัวที่กูบ้าไว้อะไปเบิ้งไปซ้ำด้วย
คุณจะตายคนแรกไม่ได้นะ
เอ อ
ตรงที่มึงมาร์กไว้เหรอ
เออไปเลยไปเลยไปซ้ำเลยมันนอนอยู่ตัวนึง
อุ้ย มันอยู่ตรงไหนวะใครโยนระเบิด
อู้มาแตก
ไม่เสาชุบมันรีอยู่อะ
เอา
เอ้า
มันยิงขึ้นใส่วะ
อยู่ไหนไม่เห็นอะ
ขอเลี้ยตายบ่ขอเลี้ยตายบ่
ขอเลี้ยตายละ
เดี๋ยวละ
พอเรียนตายแล้ว
เอ้าดูอะไรวะ เอ้าตรงกูมีหามเลย
โอ้ชิบหายแล้วนอกวงแม่งเอ้ย
เฮ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมช่วยไม่ได้แล้วตายแล้วจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
ลูกคอบะมีลูกบาศก์บะมี หาตัวมันอยู่อะ
พี่เนท
สวยสวยลบนึงลบ
พี่เนท
เก็บลูกบาศก์มาเยอะๆเลยนะเก็บลูกบาศก์มาเยอะๆเลย เอาของมาแบ่งผมด้วย
เล็กตัว
ผมไม่มีไอ้ของแล้วตัวนึงบนหลังคา
เล็กตัว
พี่ใส่พี่ใส่พี่ใส่
โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง โดนไป
เฮียมาถึก
จัดการเอง
เฮียไม่ออกวง
โอ้เจอละ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เสียเฮีย
อ๋อเจอแล้ว
โดนไปหนึ่ง
สวยสวยสวย โดนสองลบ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 
โอเคล้มไม่ต้องไปซ้ำไม่ต้องซ้ำ
แตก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 
เดี๋ยวไปข้างในมีคนข้างในมีคน ตรงไอ้
เนี่ยวะ
163 163มีคน
กูขอต้นไม้ก่อนขอต้นไม้ก่อน
มันยิงกันอยู่ มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่จะเพิ่งไปบวกมันของกูบ่มีอย่างเลย
เก็บไปอยู่ต้นไม้นี่ไปอยู่ต้นไม้นี่
มาเอาบัฟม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 าบัฟ มาใกล้มาบัฟ
เฮ้ยเราต้องชนะนะ
พี่อาร์มผมขอไอ้ใครมีเลือดใครมีเลือดเยอะๆผมขอหน่อย
ขออะไรอ่ะ
ขอเลือดอะไอ้พยาบาล
เดี๋ยว
เปิดได้เปิดได้เฮ้ย
ถึงแล้วเก็บ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่ใส่ตำเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยหมู
เขาวงก่อนเขาวงก่อน
ไปขอบวงหลัง
วางที่ชูให้ดีๆเด้อผมไม่มีลูกบาศก์เด้อไม่มีลูกบาศก์เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยเด้อ
นี่นี่นี่
หาตัวไม่เจอว่ะ
ไปเก็บไป
เจอแล้ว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  ตรงนี้184 184
ถอยเข้าวงก่อน
เอาโดน
ตรงก่อนไม่บ่ต
รวมหนึ่งรวมหนึ่งรวมหนึ่งบวกเลยบวกเลยบวกเลยรวมหนึ่งละโอ้ชิบหายเอ้ย
รงไหนที่ตรงไหนขอนไม้สิไม่เห็นเลย
อยู่ข้างหน้าเขาเลยเนี่ย
ต้นไม้บางกูเหี้ยต้นไม้บางกู
โอ้
ไหนวะ ไกลเกิน
หายละ
อยู่บนอยู่บน
อยู่ข้างบนนั้นน่ะ
บนไหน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 
ข้างบนนะนะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเราก็มีนะ
โอเคโอเคเราขอเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนตอนนี้ เดี๋ยวซ้ำหลังให้
เขาวงก่อนเขาวงก่อนโอ้โดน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 
โอเคแล้วโดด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 
โอ้ย ล้มว่ะ เคลียร์ฉีบเลย
เฮ้ยพี
ผมล้มผมล้ม โอ๊ย
ตายตายตายล้ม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 
ทิ้งผมเลยพี่ทิ้งผมเลยไปเลยไปเลยไปเลย
ยาววงไม่แรงเกินหาม
วงแรงวงแรงทิ้งผมเลย เอาเรียบร้อยตายแล้ว
อุ้ย
ไม่เห็นวะไหนไม่เห็นวะ
นี่ระวังระวังระวัง
ลงหนึ่งพี่อาร์มพี่อาร์ม
ถอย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 เก็บเก็บ
เร็ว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 สอง
ใครล้ม
อีกหนึ่งคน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 
ตัวสองตัวสอง เร็วเร็วเร็วคนนี้คนนี้คนนี้หลัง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 
ไม่ได้แล้วพี่เอ้ย
ระวังหลัง
ไหนวะ
ระวังไว้ก่อนระวังไว้ก่อน
ตรงไหนหลังหลังตรงไหน หลังไหนวะ
พี่อาร์มมีบังเกอร์อยู่ใช่ไหมพี่อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้นะ ตรงข้างหน้าพี่อาร์มอ่ะข้างหน้าพี่อาร์มอ่ะระวังแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ระวังระวัง
อย่าเพิ่งตั้งดินะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นมันดิ้นอยู่นั่นน่ะ เออนั่นแหละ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 
นั่นนั่นนั่นหัวโผล่มาแล้วหัวโผล่
ยิงหัวยิงหัว เดี๋ยวมึงเห็นปะเนี่ยเอ
ไม่ เอ้า
อวงบีบตาย
ตายวง ตายวง
<laughs>
Come and get it.